สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จะไปเอาฟืนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มาฟืนมาไว้ถ้าผิง ฟืนหมดค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่ง อากาศจั่งค่อยสิเริ่มอุ่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ฟืนหมด พร้อมสิไปเอาฟืนค่ะ ไปนำกันสามคนพ่อแม่ลูก เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาฮอดหม่องแล้วค่ะ หม่องสิตัดต้นไม้แล้ว จูลี่ก็มาพ้อเห็ดพอดีค่ะ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ระหว่างรอค่ะ ระหว่างรอพ่อกับลูก กำลังไปเลือกต้นอยู่ค่ะ หลายต้นเทิงอันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกว่าสิเอาปิกอัพขึ้นมา พอดีปิกอัพติดหล่ม ก็เลยต้องเอาซูบารุขึ้นมา สิมาตัด ตัดไม้แล้ว ตัดหั่นหั่นหั่นไว้แล้ว วางข้างถนนแล้วจั่งค่อยสิไปลากปิกอัพขึ้นมา ขนใส่รถปิกอัพว่าซั่นค่ะ ปู๊นพ่อกับลูก พ่อกับลูกไปเลือกต้นไม้อยู่ นี่ อันพระเอกลาวสิให้ลูกตัดเด้อค่ะ เพราะว่าลาวยังเฮ็ดงานหนักบ่ได้ แต่ว่าลาวสิมาสอนลูกชาย ให้ลูกชายตัดไม้ ให้ลูกชายเป็นคนโค่นเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิพาย่างไปใกล้ๆ มื้อนี้จูลี่เอาฟืนเด้อค่ะ มื้อนี้มาเอาฟืน บ่ได้มาเก็บเห็ดค่ะ มื้อนี้ <laughs> ฟืนหมดค่ะ ฟืนหมด <laughs> ฟืนหมดแล้วก็เลยสิมาตัดไม้จากต้นเด้อค่ะ ตัดไม้จากต้น เอาไปเป็นฟืนพอได้อีกจักเดือนหนึ่งหรือว่า 2-3 อาทิตย์ จัก 2-3 อาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ พ่อกับลูกอะกำลังคุยกันอยู่ ให้มันได้จัก 2-3 อาทิตย์แล้วก็พอได้ฮ้อนหน้าฮ้อนนี่ จั่งค่อยสิเริ่มตัดไม้ค่ะ How you doing, guy? <laughs> คือบ่เนาะบัดเนี่ย อ่ะ ออกย่างไปไกลๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งตอนสิออกหมู่ สิออกหมู่ สิออกจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ รอนี่ก็สิเป็นช่วงโค้งอันตรายจูลี่เด้อค่ะพี่น้อง นำหมู่นี้ก็ได้ โค้งอันตรายหยังวะติ จูลี่เคยย่างมาจ๊ะเอ๋กับหมีเด้อค่ะ รอนี่ ช่วงสปริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็เลยไปพุ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง พุ้นก็สิเป็นป่าเห็ดจูลี่ค่ะ พุ้นน่ะ เลยไปพุ้นน่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งกันค่ะ ว่าต้นไม้เฮา <laughs> สิล้มบ่เนาะพี่น้องเนาะ กะว่าต้นนี้เด้อค่ะ นี่ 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 ต้นนี้ กะว่าสิเอาต้นนี้ลง ต้นบ่ใหญ่ปานใดค่ะ เอาใกล้ๆถนน ตัดใกล้ๆถนนสิได้ขนขึ้นรถง่ายๆค่ะ จูลี่ก็บ่อยากเข้าไปใกล้ จูลี่บ่อยากเข้าไปใกล้ปานใดค่ะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เล็งบ่ถืกว่าไม้มันสิล้มไปทางใดเนาะพี่น้อง ยืนห่างๆไว้ละดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยืนห่างๆไว้ ยืนห่างๆไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> เห็นไม้จั่งค่อยสิแล่นถืก เห็นยอดมันล้มทางใดจั่งค่อยสิแล่นถืกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงบ่เนาะบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะ พูดถึงนำเลาะนี่ ไม้ตายหลายต้นอยู่ค่ะ นี่ต้นนี้ก็ตายค่ะ นี่ นำหมู่นี้ก็ตาย นี่ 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 ตายหลายต้นอยู่ค่ะ นำหมู่นี้ จูลี่ต้องเอาต้นที่มันยืนต้นนี้ก็ตาย สองต้นนี้ตาย ต้องเอายืนต้น เพราะว่าถ้าไม้ตายยืนต้นนี้มันสิแห้ง มันยังค่อยแห้งเด้อค่ะ ถ้าซุมมันล้มแล้วนั่น มันสิเปียกค่ะพี่น้อง มันสิเปียก มันสิไปดังไฟบ่ได้เนาะ มันสิไปเป็นฟืนบ่ได้ กะเป็นได้อยู่ แต่ว่าต้องรอ เฮาตัดไปแล้ว เอาไปพักไว้ให้มันแห้งพู้นน่ะ เฮาจั่งค่อยสิเอาไปดังไฟฟิงได้ค่ะ แต่ว่าคันซุมต้นที่มันเป็นยืนต้นอยู่จั่งซี้นั่น เป็นยืนต้นอยู่จั่งซี้นั่น เอาไปดังไฟฟิงได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งค่ะ พ่อลูกกำลังตัดอยู่ค่ะ เบิ่งยุงค่ะพี่น้อง ยุง ยุงเริ่มออกแล้วค่ะ โตใหญ่หลาย นี่ พู้นน่ะ ปาดทิโธ ฮะ ฮะ เป็นใดบัดนี้ มันจะจื้อ <laughs> โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็เริ่มออกแล้วค่ะ แสดงว่าอากาศก็สิเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องบ่พี่น้อง ทิมเบอร์ ล้มแล้วค่ะ ล้มแล้ว วู้ วู้ฮู้ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เกือบแม่นเฮามายืนอยู่นำหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แหลกละเอียดเบิดเลย โอ้ย ได้พอเป็นฟืนบ่เนาะบัดนี้ มันคือจั่งผุคักแท้บัดนี้ คือผุคักแท้ล่ะพี่น้อง เป็นตาได้บ่ Look like it's rotten.
Look like it's rotten. Is it gonna be good for firewood? Yeah, is it rotten? <laughs> ตายจนว่าผุแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สิเป็นฟืนได้บ่บุนี่ เบิ่งดูนี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ สำหรับบัดนี้ เดี๋ยวก็สิมาหั่นๆ เด้อค่ะบัดนี้ หั่นเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อน แล้วก็สิพาเรียง ก็สิเอามาเรียง เรียง เรียงไว้ข้างถนน แล้วก็สิไปเอาปิกอัพมาใส่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ย ใจหายใจคว่ำ เกือบแม่นแล่นบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ พู้น มาแล้วทีมงานค่ะ <laughs> ทีมงานก็สิมาหั่นๆ แล้วค่ะนี่ หั่นเป็นท่อนแล้วค่ะพี่น้อง Is it too rotten or not?
Is it stuck? But can you pull it out or push it in?
ใส่ได้อยู่ว่าซั่น <laughs> ใส่ได้อยู่ดอกว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาตัดเป็นท่อนแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ก็สิไปเฮ็ดงานแล้วล่ะบัดนี้ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเอาฟืนค่ะ มื้อนี้มาเอาฟืนเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย